สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS Podcast นโยบายจับได้ ไทยรักไทย ต่อยอดใหม่ในยุคเพื่อไทย วันที่ 6 ธันวาคมที่จะถึงนี้ พรรคเพื่อไทยมีคิวร้อน คิกออฟประชุมใหญ่ประจำปีของพรรค นอกจากมีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่แล้ว ยังคลอดนโยบายล็อตใหม่ เดินหน้าสู่การเลือกตั้งในปี 2566 นโยบายล็อตใหม่ที่พรรคเพื่อไทยเตรียมคลอดออกมา อยู่บนพื้นฐานที่พรรคเพื่อไทยทำได้และทำสำเร็จมาแล้ว ตั้งแต่ยุคไทยรักไทย พลังประชาชน จนถึงพรรคเพื่อไทย ก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยเคยเปิดนโยบายใหญ่ๆมาแล้ว ในอีเวนต์ใหญ่ครอบครัวเพื่อไทยที่จังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้ธีมสะบัดชัยเพื่อไทยมาเหนือ นโยบายวันนั้นมี2แคมเปญใหญ่ที่ติดหูในเวลาต่อมาคือ นโยบายเกษตรแบบตลาดนำ นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ และ 1 ครอบครัว 1 ซอฟต์พาวเวอร์ เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2565 ต่อมา 9 ตุลาคม 2565 พรรคเพื่อไทย ได้ข้อนโยบายเศรษฐกิจเป็นล็อตที่ 2 พร้อมบันได 4 ขั้น นำไปสู่การแลนด์สไลด์ภายใต้ธีม เพื่อไทยเพื่อรายได้ใหม่ของประชาชน บันได 4 ขั้นประกอบด้วย บันไดขั้นที่ 1 เพื่อศักยภาพใหม่ของประเทศและประชาชนไทย บันไดขั้นที่ 2 เพื่อรายได้ใหม่แก้หนี้สินด้วยการเพิ่มพูนรายได้ทวีคูณ ให้เศรษฐกิจประเทศไทยเป็นเศรษฐกิจใหม่ที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง บันไดขั้นที่ 3 เพื่อสังคมใหม่ ความมั่นคงคือความปลอดภัยของทุกคนอย่างเท่าเทียม และบันไดขั้นที่ 4 เพื่อการเมืองใหม่ที่หลักนิติรัฐนิติธรรมเข้มแข็ง รัฐธรรมนูญต้องมีที่มาจากประชาชน วุฒิสภาต้องไม่มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี และรัฐราชการต้องถูกเปลี่ยนเป็นรัฐของประชาชนอย่างแท้จริง ส่วนนโยบายที่ชูในวันนั้นอาทิ ผ่าตัดเกษตรกรรม รดน้ำที่ราก สร้างเงินจากดิน พลิกเปลี่ยนชีวิตเกษตรกร ให้หายจนอย่างถาวร ใช้ความรู้สมัยใหม่เพิ่มผลผลิตจากพืชที่ปลูกอยู่แล้วอาทิ ข้าวและยาง ผลิตพืชอาหารสัตว์อาทิ ข้าวโพด ถั่วเหลือง เพื่อทดแทนการนำเข้าและขยายการส่งออก ด้วยโครงการโคขุนเงินล้าน สำหรับการบรรเทาทุกข์ระยะเร่งด่วน นโยบายพักหนี้เกษตรกร นโยบายเขตธุรกิจใหม่ New Business Zone ที่ว้าวและแตกต่างกับโครงการ EEC ของรัฐบาล กำหนดให้ 4 จังหวัดเป็นพื้นที่เศรษฐกิจใหม่คือ เชียงใหม่ กรุงเทพ ขอนแก่น และหาดใหญ่ ปักหมุดให้มีกฎหมายธุรกิจใหม่ที่จะบังคับใช้ในเขตนั้น เพื่อดึงการลงทุนจากต่างชาติเข้าแก้ปัญหาทั้งด้านใบอนุญาต แรงงานนำเข้า ส่งออก และธุรกรรมระหว่างประเทศ ให้สิทธิพิเศษในการลงทุน และจะกลายเป็นสวรรค์ของนักลงทุน นอกจากนี้จะมีการสร้างสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานใหม่ ระบบการศึกษาและผลิตคนใหม่ ระบบธนาคารใหม่ เป็นกองหลังเพื่อผลักกองหน้า ซึ่งได้แก่ภาคเอกชนให้ขับเคลื่อนได้ โดยกุญแจทั้ง 3 ดอกจะถูกสร้างขึ้นในเขตธุรกิจใหม่ และรายได้ใหม่จะถูกสร้างให้กับประชาชน อีกทั้งยังมีโครงการโอนเงินคนสร้างตัว โดยประชาชนที่เข้าโครงการจะได้รับเงินภาษีแทนการจ่ายเงินภาษี จนกระทั่งมีความมั่นคงและสร้างตัวได้ รวมถึงโปรเจกต์ด้านการศึกษา เรียนรู้มีรายได้ เรียนรู้ง่ายตลอดชีวิต ต้องไม่ลืมว่าพรรคเพื่อไทยที่สืบเชื้อสายต่อยอดทั้งความคิด และบุคลากรมาจากพรรคไทยรักไทย เป็นพรรคเดียวที่การันตีความสำเร็จของนโยบายที่เคยประกาศไว้กับประชาชน และมาถึงการเลือกตั้งที่จะมาถึงในปี 2566 นโยบายที่เคยทำมาแล้ว ยังจะทำต่อไปตั้งเป้าพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิม ย้อนดูชัดๆกับนโยบายที่เคยทำสำเร็จในอดีต และถูกบรรจุอยู่ในนโยบายผ่าตัดเกษตรกรรมของปัจจุบันคือ นโยบายยุคไทยรักไทย นโยบายพักชำระหนี้ให้แก่เกษตรกรรายย่อย 3 ปี และลดภาระหนี้ให้กับกลุ่มรากหญ้า ผ่านทางกลไกของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ โดยให้เกษตรกรสามารถเลือกที่จะพักชำระหนี้ได้ 3 ปี โดยไม่เสียดอกเบี้ย หรือเลือกลดภาระหนี้ โดยรัฐบาลได้เข้าไปช่วยเกษตรกร ในการปรับโครงสร้างและฟื้นฟูอาชีพของตนเอง กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ซึ่งเป็นนโยบายพรรคไทยรักไทย ยังคงมีจนถึงปัจจุบันภายใต้คอนเซปต์ เพื่อส่งเสริมกระบวนการพึ่งพาตนเองของหมู่บ้านและชุมชน และชุมชนเมืองในด้านการเรียนรู้ การสร้างและการพัฒนาความคิดริเริ่ม รวมถึงการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคม นโยบาย 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ OTOP ที่รัฐบาลไทยรักไทยนำต้นแบบมาจาก OVOP ของท้องถิ่นญี่ปุ่น ทว่าเมื่อนำมาปรับใช้กับบริบทเมืองไทยสามารถสร้างงานสำหรับผู้ไม่มีงานทำ เสริมรายได้ให้กับเกษตรกรที่ไม่ได้อยู่ในช่วงฤดูเพาะปลูก นอกจากนี้ยังพัฒนาสินค้าท้องถิ่น โดยรัฐบาลเข้าไปช่วยเหลือเรื่องโน้ตฮาวและหาตลาดให้ ซึ่ง OTOP ในอดีตจะถูกยกระดับให้มาเป็น OFOP หรือ One Family One Soft Power ในภาษาไทย 1 ครอบครัว 1 Soft Power ที่ถูกผลักดันโดยแพทองธารชินวัตร ประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม ในฐานะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย และแน่นอนที่สุด นโยบายที่ประสบความสำเร็จที่สุดและเป็นมรดกจนถึงทุกวันนี้ ไม่มีพรรคการเมืองไหนกล้าทำลาย หรือเคลมเป็นผลงานของตัวเองคือ โครงการ 30 บาทรักษาทุกโรค เป็นนโยบายที่ปฏิวัติระบบสาธารณสุขทั้งระบบ ที่มีการริเริ่มนำร่อง 6 จังหวัดในวันที่ 1 เมษายน 2544 ครอบคลุมทั่วประเทศภายในระยะเวลาไม่ถึง 1 ปี และออกเป็นกฎหมายรับรองในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2554 จากวันนั้นถึงวันนี้ ก็ผ่านมาร่วม 20 ปีแล้ว ผมพยายามมองให้ประเทศไทยไม่อยู่ในลักษณะที่ต่ำกว่าสาธารณสุขมูลฐาน จึงคิดในหลายๆจุด ดังนั้นจึงอยากให้บริการแก่ประชาชนที่เท่าเทียม และเรื่องนี้เป็นการปฏิวัติระบบสาธารณสุขแห่งชาติครั้งยิ่งใหญ่ และเป็นประวัติศาสตร์ หากทำได้ดีหรือไม่ดี เราทั้งหมดจะอยู่ในประวัติศาสตร์ นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ